เช้าวันนี้ที่รีสอร์ทมีอาหารเช้าด้วยค่ะเมื่อคืนลูกค้าเข้าเต็มทุกห้อง
เพราะว่า
ส่วนเมนูในวันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มหมูที่อาเตรียมเอาไว้ให้ ลูกค้าก็ทานกันหมดหม้อเลยค่ะ วันนี้เราก็ต้องมาเคลียร์ห้องก่อนสี่ห้อง เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าชุดใหม่จะเข้ามาแล้วค่ะ แถวนี้รีสอร์ทก็จะเต็มกันหมด เพราะว่าที่โรงเรียนใกล้ๆเนี่ยมีแข่งหุ่นยนต์ วันนี้ก็ลมแรงมากๆ ซักผ้าแป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะ โชคดีหน่อยที่ลูกค้าไม่ได้ออกพร้อมกัน ถ้าลูกค้าออกหลายๆห้องพร้อมกันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย เพราะว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ยไม่ทันแน่ๆ ที่นี่เราก็จะเช็คอินบ่าย 2 เช็คเอาท์ 11 โมงครึ่ง ก็จะเหมือนกับหลายๆที่ทั่วไปแถวๆนี้ แต่ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป ที่นี่เราก็จะมีทั้งบริการชั่วคราวและค้างคืน ค้างคืนก็จะอยู่ที่ 500 ส่วนชั่วคราว 3 ชั่วโมง 200 บาท แต่เราจะไม่ได้มีบริการอาหารเช้า จะมีก็แต่ coffee break ตอนเช้าเท่านั้น อาหารเช้าก็จะมีแค่บางโอกาส ที่นี่เราก็จะมีให้เช่าสถานที่ด้วย หรือว่าใครจะมาปาร์ตี้สังสรรค์เราก็มีห้องคาราโอเกะให้เช่า ห้องคาราโอเกะก็มีทั้งห้องเล็กห้องใหญ่เลยค่ะ ส่วนห้องที่กำลังฮิตก็จะเป็นห้องคาราโอเกะห้องเล็ก เดี๋ยววันนี้เสร็จจากการทำห้องเราก็ต้องไปล้างจานกันต่อ พักหลังมานี้รู้สึกว่าจะล้างจานบ่อยมาก บอกเลยว่าล้างจนมือเปื่อย เป็นคนที่ล้างจานได้แต่ไม่ค่อยชอบล้างจานกระเบื้องสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเมื่อยมือ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม แต่พอล้างจานแบบนี้ทีไรรู้สึกว่าจะปวดมือทุกที อาจจะเป็นเพราะว่าเกร็งเยอะเกินไปเพราะว่ากลัวมันแตก ระหว่างที่ยืนล้างจานอยู่สายตาก็เหลือบไปเห็นว่าขวดในคอกเนี่ยเริ่มเยอะแล้ว วันนี้เราก็เลยถือโอกาสเก็บขวดในคอกออกไปเลยแล้วกัน ปกติคนเก็บของเก่าเขาก็จะมาเก็บทุกๆเดือน แต่ว่ารอบที่แล้วเขาไม่ได้มาเก็บในคอกไปด้วย เก็บแต่บริเวณรอบนอกไป เดี๋ยวเราก็จะมาทยอยเก็บให้ได้มากที่สุด เพราะว่ากว่าคนเก็บของเก่าจะมาอีกทีเนี่ยก็เป็นเดือนหน้าเลย พอได้ลองเก็บเองเนี่ยก็รู้สึกถึงความเหนื่อย เพราะว่าจะต้องคอยมาแยกขวดแก้วกับขวดพลาสติก แถมบางขวดเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่ข้างในอยู่เลย พอตอนทำความสะอาดห้องเราก็ไม่ได้คิดอะไร เก็บขวดมาได้ก็โยนใส่อย่างเดียว บางขวดมีน้ำอยู่ก็ไม่ได้เทออก ตอนเก็บอยู่ก็แทบอยากจะกรี๊ดออกมา มันหงุดหงิดจนอยากร้องไห้ ว่าอยู่เฉยๆตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว ตอนนี้เวลาก็ปาไปเกือบเที่ยง ก็เลยบอกตัวเองว่าพอแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูล้างตู้เย็น คือในตู้เย็นมีอะไรก็หยิบๆใส่มา เมื่อเช้าก็มีไข่ลวกเหลือหลายฟองเลยค่ะ ก็เลยเอามาทำไข่ดาวซะเลย ส่วนเมนูในวันนี้ก็ไม่มีชื่อ เอาหมูสับไปรวนเค็มๆ ใส่พริกใส่แครอท แครอทหั่นเต๋าตั้งแต่เมื่อเช้าที่ทำข้าวต้มหมู ก็จะได้กับข้าวมื้อเที่ยงของเราแล้วค่ะ วันนี้ก็จัดไข่ดาวไปสองฟอง เพราะว่าเดี๋ยวจะล้างครัวด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครัวโบราณ ไม่ต่ำกว่า 100 ปีแน่ๆ ที่ผ่านการทำกับข้าวมานับไม่ถ้วน วันนี้ก็จะล้างแค่พอดูได้ไปก่อน คราบน้ำมันคราบซอสฝังลึกมากๆ ส่วนพวกแปรงพวกสกอตไบรท์เราก็จะทิ้งไปเลย เพราะว่าน้องมันมาก ให้ล้างก็คงไม่ได้แล้วค่ะ โชคดีหน่อยที่ว่ายังเป็นครัวเปียก เพราะว่าถ้าเป็นครัวแห้งเนี่ยบอกเลยว่างานยาว